คือความสุขเล็กๆที่ตรงนี้ เติมความอบอุ่นด้วย
จัดเต็มต้อนรับปีใหม่พบกับ NARATHONG EXPO 2023 ลดฟินเวอร์ถูกสุดแห่งปี ลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ 3 วันเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องนำเข้า สุขภัณฑ์ ประตูไม้ และเฟอร์นิเจอร์ลดทั้งร้านถูกสุดในรอบปี ภายในงานก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มทานฟรีตลอดทั้งงาน และยังมีกิจกรรมแจกของรางวัล โทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy ตลอดทั้ง 3 วันกันเลยทีเดียว พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่รถมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy i ทีวีจอแบน ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย อย่าลืมมาเจอกันนะคะ ในวันที่ 13 14 15 มกราคมนี้ที่ NARATHONG HOME CENTER แล้วเจอกันค่ะ